สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะป้าดอกไม้หวังว่าทุกคนคงสบายดี วันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสค่ะ ป้าดอกไม้จะพาทุกคนออกมาเดิน ชมวิวทิวทัศน์ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง หรือที่พวกเราชอบเรียกกันว่าใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้ป้าดอกไม้จะพา เอฟ ซี ทุกท่านเริ่มต้นชมวิวจากเมืองโยนานะคะ ซึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่ไกลจากบ้านป้าดอกไม้เองค่ะ ทุกคนสีสันเริ่มแล้วค่ะ ทุกคน โอ้ยสดชื่นมากค่ะ ทุกคนอยากให้มาเดินด้วยกันค่ะ อากาศกำลังดีค่ะ มีแดดแต่ว่าก็เย็นนิดๆค่ะ ก็แค่ใช้ผ้าพันคอให้ความอบอุ่นนิดนึงค่ะ แต่ไม่ได้หนาวมากเลย ทุกคนอากาศกำลังดีค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ทุกคนฤดูกาลแห่งสีสันหรือว่าฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองนะคะ มีความสวยงามมากค่ะทุกคน สีสันแตกต่างนะคะ สีเขียว สีออกเหลืองส้ม แล้วก็มีแดงด้วยค่ะทุกคน ทางเทือกเขาแอลป์ฝั่งโน้นนะคะ ดูสิคะ หมู่บ้านบนเทือกเขาแอลป์ทางฝั่งโน้นนะคะ น่าจะบรรยากาศดีนะทุกคนว่าไหม ดูสิ อู้ อยู่ในท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะคะทุกคน ส่วนตรงโน้นก็คือธารน้ำโรนนะคะ ซึ่งกั้นระหว่างจังหวัด โวและจังหวัดวาเล่นะคะ ฝั่งขวาจะเป็นจังหวัดโว แล้วก็ทางซ้ายที่ป้าดอกไม้ยืนอยู่นี้จะเป็นจังหวัดวาเล่ค่ะทุกคน เอาเดินต่อไปค่ะทุกคนมาค่ะ ใครจะมาเดินกับป้าดอกไม้ รู้สึกดีมากค่ะ เหมือนกับว่าเราได้ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ ส่วนธารน้ำโรนวันนี้ไหลเป็นปกติแล้วนะคะ เพราะว่า ฝนขาดช่วงมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ สีสันก็เป็นปกติแล้วค่ะ เอฟ ซี อ้าวเดินต่อไปค่ะทุกคน ป้าดอกไม้กลับมาฝั่งจังหวัดของตัวเองแล้วนะคะ จังหวัดโวค่ะ อุ๊ย มองกลับไปอีกทีเริ่มมีเมฆมาปกคลุมแล้วค่ะ เผลอแป๊บเดียวเองเนาะทางฝั่งโน้นค่ะ ที่ป้าดอกไม้พาชมวิว ตอนแรกๆอะนะคะ เอฟ ซี <laughs> บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงได้ ตลอดเวลาค่ะ ไม่เริ่มได้เหงื่อแล้วนะ เอฟ ซี รู้สึกดีจริงๆค่ะ เดินเดินเดินค่ะ เห็นอะไรแวบๆ โอ้โห ทุกคนดูนี่ค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ มีรอยตัดด้วย อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ เยอะมาก อุ๊ย ไม่รู้ชื่อเห็ดด้วยค่ะ อ่ามีคนตัดอ่ะไม่รู้เขา จะตัดไปกินหรือเปล่าแต่บอกไว้ก่อนนะคะ ป้าดอกไม้ไม่เคยกินนะ เอฟ ซี ให้ดูเฉยๆค่ะดูสิ อุ้ย เยอะมากเยอะมาก ส่วนฝั่งโน้นก็คือเมืองYvorneนะคะซึ่งเป็นเมืองที่ป้าดอกไม้ได้ไปช่วยพี่ๆตัดองุ่นเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เอฟ ซี สีสันก็เริ่มออกมาบ้างแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนป้าดอกไม้ก็พาเดินขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึง โซนของเมืองYvorneแล้วนะคะเห็นไหมคะสีสันสวยงามด้านหลังป้าดอกไม้นะคะทุกคน มาดูใกล้ๆแล้วรู้สึกว่าสีสันเยอะขึ้นค่ะถ้าเริ่มแล้วค่ะเมืองYvorneค่ะทุกคน
เห็นไหมคะ เอฟ ซี ในที่สุดป้าดอกไม้ก็พาทุกคนเดินมาถึงโซนเมืองYvorneแล้วนะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะทุกคนสีสันด้วยค่ะ ไร่องุ่นล้อมรอบไปทั้งเมืองเลยนะคะ เอฟ ซี ชั้นบรรยากาศบนเทือกเขาก็จะมีดูเหมือนอึมครึมเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะทุกคนกับบรรยากาศดีๆสีสันที่สวยงามหลากหลายนะคะมีให้ชมปีละครั้งนะคะ เอฟ ซี ป้าดอกไม้ก็หวังว่าทุกท่านจะแฮปปี้ในการรับชมไปด้วยค่ะคนถ่ายคลิปก็มีความสุขนะคะ สีสันของใบองุ่นค่ะ ส่วนนี้ป้าดอกไม้ก็ได้มาตัดองุ่นช่วยพี่ๆนะคะอย่างที่บอกนะคะ งามงามค่ะ เอฟ ซี นี่เลยค่ะองุ่นก็ตัดไปหมดแล้วเหลือแต่ใบกับต้นค่ะ <laughs> ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนใกล้บ้านป้าดอกไม้นะคะดูสิคะเผลอแป๊บเดียวร่วงหล่นจะหมดแล้วทุกคน โอ้ย ใบไม้ก็ร่วงหล่นตามกาลเวลาค่ะทุกคนก็เหมือนชีวิต คนเราทั่วไปแหละนะคะ บรรยากาศข้างคลองน้ำกรองโดวันนี้ค่ะ เอฟ ซี จากนี้ป้าดอกไม้ก็จะพาทุกคนไปเดินต่อที่เมืองAigleหรือว่าเมืองนกอินทรีนะคะนี่แหละค่ะเมืองที่พวกเราอาศัยอยู่นี่แหละไปกันต่อเลยค่ะทุกคนไม่รอช้าค่ะเดี๋ยวแดดหมดนะคะป้าดอกไม้ก็เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายอีกนิดนึงเพราะว่า อ่าตอนนี้ก็บ่ายกว่าๆแล้วอากาศก็เริ่มเย็นลงค่ะทุกคนเป็นอย่างนี้แหละค่ะไปกันเลยค่ะทุกคน ขอบรั้วบ้านเราก็จะเริ่มมีสีสันออกมาแล้วนิดนึงค่ะทุกคน
ป้าดอกไม้ก็เดินลัดเลาะมา ที่ กลางเมือง Aigle แล้วนะคะ ทุกคนก็จะรีบเดินค่ะ เพราะว่า เวลาเราไม่มากค่ะ อีกสักพักหนึ่ง พระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าแล้วค่ะ ทุกคนป้าดอกไม้ก็จะรีบพา เอฟ ซี ทุกท่านไปหามุมชมวิวที่มันสวยๆนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมือง Aigle หรือว่าเมืองนกอินทรีนะคะ ทุกคนดูค่ะ ก็มีความสวยงามแตกต่างนะคะ ทุกคนดู เริ่มปลูกดอกไม้ประดับประดาทุกช่วงฤดูกาลค่ะ ทุกคนที่ เทศบาลของที่นี่นะคะ ทุกทุกที่แหละค่ะ เขาก็จะมี การเปลี่ยนแปลงปลูกดอกไม้ให้เข้ากับฤดูนะคะ ร้อนหนาวอะไรก็ว่ากันไปค่ะ มีความสวยงามมากค่ะทุกคน มาถึงจุดหมายแล้วค่ะทุกคนป้าดอกไม้จะเริ่มต้นจากที่นี่เลย ที่นี่ก็จะเป็นเขตเทศบาลเมือง Aigle หรือว่าเมืองนกอินทรีนะคะ ที่พวกเราอาศัยอยู่ค่ะ สีสันเป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี ตรงนี้พอถูกใจทุกคนบ้างไหมคะ มองเห็นชาโต้ไกลๆนะคะ ปราสาทเมือง Aigle ค่ะ บ่ายแก่ๆแล้วนะคะ ผู้คนก็จะออกมาเดินรับแสงแดดนั่นแหละค่ะ ที่ได้ยินเสียงพูดคุยกันค่ะ เริ่มออกมาแล้วเช่นกันค่ะ แต่ยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ ทุกคนไปกันต่อเลยค่ะ มองเห็นปราสาทแวบๆนะคะ หุย เอฟ ซี ยิ่งมองยิ่งสวยยิ่งใกล้ยิ่งสวยว้าวๆเลยค่ะ ทุกคน ป้าดอกไม้ก็พาทุกคนเดินมาใกล้ปราสาททุกขณะแล้วนะคะ พักชมวิวตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ เอฟ ซี พอใช้ได้ไหมคะมุมนี้ อ้าว ได้จุดชมวิวที่สวยงามแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือปราสาทเมือง Aigle มีความสวยงามมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนเก็บเกี่ยวความสวยงามแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นความทรงจำที่ดีๆ ป้าดอกไม้ก็เช่นกันค่ะ จะพาทุกท่านออกมา ชมสีสันแบบนี้ปีละครั้งนะคะ ในช่วงฤดูกาลใบไม้ร่วงค่ะ เอฟ ซี เอาค่ะ ป้าดอกไม้แถมให้ทุกคนอีกหนึ่งรอบนะคะ สวยงามมากๆเลย เอฟ ซี ป้าดอกไม้ก็มีความสุขนะคะ ที่ได้พาทุกคนออกมาเดินชมวิวสวยๆงามๆอย่างนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมนะคะ พักสักหน่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เอฟ ซี ทุกคน ป้าดอกไม้พาเดินเหนื่อยไหมคะ <laughs> มุมนี้ก็สวยงามมากๆค่ะ ข้างบรรยากาศก็ล้อมรอบไปด้วยสีสันนิดๆค่ะ เป็นไร่องุ่นแล้วก็เทือกเขาแอลป์ลูกต่างๆนะคะ เริ่มมีสีสันออกมาแล้วนิดนึงค่ะวันนี้ทุกคน ใครมีโอกาสก็อย่าลืมมา เยี่ยมชมแล้วก็มาชิมไวน์นะคะ เมืองYvorneเมือง Aigle ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะคะ เอฟ ซี โอ้โห ทุกคน สีสันข้างกำแพงทำไมสวยงามอย่างนี้นะคะ ดูสิ ช่วงฤดูกาลนี้เป็นสีสันมากๆเลยค่ะ กับบรรยากาศดีๆนะคะ ทุกคนอีกสักหน่อยตะวันก็จะชิงพลบแล้วนะคะ สีสันอีกแล้วค่ะทุกคน งามจริงๆค่ะ ป้าดอกไม้จำได้ว่าปีที่แล้วอ่ะนะคะ ก็พาทุกคนปีนขึ้นไปสูงเหมือนกันค่ะ บนนู้นแหละค่ะ แล้วก็ถ่ายวิวลงมาจากข้างบนน่ะนะคะ ทุกคนแต่ปีนี้ป้าก็จะพาทุกคนเปลี่ยนมุมหน่อยค่ะ ก็มีความสวยงามเช่นเดิมค่ะ ทุกคนคะป้าเป็นยังไงกันบ้างคะ เอฟ ซี มีความสุขกันบ้างไหมเอ่ยสำหรับการรับชมวิวกับป้าดอกไม้ในคลิปนี้นะคะ ก็สมมาพาควรแล้วค่ะ พาทุกคนเดินชมตั้งแต่เมืองวีโอนาจนมาถึงเมือง Yvorne แล้วก็ขึ้นมาที่นี่เมือง Aigle นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่พวกป้าดอกไม้อาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นปราสาทเมือง Aigle นะคะ ทุกคนนี่ก็คือสัญลักษณ์ของที่นี่ค่ะ เช่นเดิมนะคะ เอฟ ซี ป้าดอกไม้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมติดตามป้าดอกไม้ในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ